เธอรู้ยังว่าตอนนี้มันมีน้ำหอมตัวหนึ่งนะที่ขายดีมากๆ เนื่องจากว่าแฟนคลับฉีดแล้วศิลปินเกาหลีทักค่ะ น้องอินจุนทักว่าหอม จะเป็นของ JANUA นะคะกลิ่น My Wish ซึ่งแน็กอะมีอีก สองกลิ่นด้วย เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเมาส์มอยพูดคุยรีวิวนะคะทั้ง สามกลิ่นเลย แต่ว่าแน็กอะไม่ได้ถนัดด้านการรีวิวน้ำหอมนะคะ อันนี้ก็จะรีวิวตาม feeling ตัวเองเลยละกัน ก็คืออันเนี้ยจะหวานที่สุดของ Dreamy Cloud มันจะมีความลูกคุณหนูออกแนวแป้งๆนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น Kiss Me More นะคะ อันเนี้ยหวานนำแล้วก็ติดเปรี้ยวตาม มันจะมีความ fruity หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นผลไม้ที่ให้ความรู้สึกหวานๆ ต่อมา My Wish อันเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวอมหวานนะคะแน็กรู้สึกว่ามันเปรี้ยวนำซึ่งเวลาที่แน็กอะเลือกน้ำหอมอะส่วนใหญ่แล้วเราจะเลือกจากการแต่งหน้าแต่งตัวในวันนั้น ถ้าสมมติว่าเราแต่งตัวประมาณนี้มีความเรียบๆนะคะ หวานๆอะไรเงี้ยเราก็จะฉีด Dreamy Cloud ค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนเราแต่งตัวแบบมีความสดใสขึ้นมาดูขี้เล่นนะคะ ดูมีความร่าเริง friendly เข้าถึงง่าย My Wish ค่ะ แล้วก็ถ้าวันไหนรู้สึกว่าวันนี้เราแต่งออกมาแล้ว สวยมาก ดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงแบบเห็นแล้วคนสวยค่ะ Kiss Me More นะคะ อันนี้พูดเลยว่าตามกลิ่นไหนก็ไม่ติด